ครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนส้มโอครับ นี่เพื่อเตรียมสูบน้ำใส่ส้มโอ ก่อนแรกก็มาย่างเบิ่งส้มโอกันครับ ครับ มีลูกอยู่ ก็เป็นดอกแหน่ก็น้อยๆแหน่ หน่วยใหญ่ก็มีอยู่ห่างๆครับ ยัง เพราะว่าตอนนี้เริ่มเป็นดอกอยู่ หน่วยน้อยก็หลายครับ เริ่มออก ก็เลยเตรียมตัวมาสูบน้ำใส่ครับ แต่ตอนนี้ย่างเลาะเบิ่งกันครับ เบิ่งสวนก่อน อืม หางมดแดงครับ ก็มีปลูกผลไม้หลายชนิดครับ ปลูกไว้กินเองครับ นี่มะละกอครับ นี่มะละกอ นี่อินทผลัมครับ อินทผลัมกำลังออกช่อดอกครับ ปลูกได้เกือบสองปีแล้ว ครับผม เดี๋ยวผมเตรียมตัวสูบน้ำก่อนครับ สูบน้ำใส่ส้มโอก่อน กัน